สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ เราอยู่กันนิวตั้น เนาะ นี่นะลูก นี่นะคะ มีหลานมาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่นะคะ เรา มา พารถ ลูกชายของพี่นัทนะคะ มาเจิมที่วัดนะคะ ก็วันนี้เรามาเจิมที่วัดกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรออยู่นะคะ หนูตกลูก ทำอะไร ก็ตอนนี้กำลังรอพระท่านอยู่นะคะ เขากำลังเจิมรถคันอื่น ก็มีรถหลายคันนะคะ ที่มาเจิมกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอกันอยู่นะคะ นี่ ติ๊ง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 นี่รถเราอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ รถเราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรารอพระก่อนนะลูกนะ เรารอพระก่อนเดี๋ยวระวังนี้นะคะ ระวังรออยู่นะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะ ถ่ายคลิปนิวตั้นเล่นนะคะ เขาเดินเก่งมากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูนิวตั้นเดินเล่นนะคะ นี่ <laughs> ขอถ่ายข้างหน้าหน่อย โอ้เดิน ล้มนะลูก ล้มล้มโอ้ประคองตัวเอง พอจะล้มก็ประคองตัวเอง ไปเร็ว ติ้งติ้งติ้งไปจับรถเขานะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อุตส่าห์พูดแล้วว่าอย่าไปจับนะก็จับจนได้ ไป ไป เดินไปหาคุณย่าหนุนไป
มานี่มา
ไม่จับลูกไม่จับไม่จับมานี่มา
เนี่ยมาเดินแห้งๆนี่มาเดินแห้งๆมา
โอ้มา มาเลย นี่นะคะ ก็มากับคุณย่าด้วยนะคะ คุณน้าคุณย่าคุณป้า เรามาวัดกัน
มาเร็ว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 
อึ๊บยืนดีๆก่อน มานี่นะ
มาทางนี้นี่ เดินอย่าเอาท้องออกไปขนาดนั้น
เดินใหญ่ นะนะนะ ล้มแล้วล้มแล้วลุกขึ้นมาลูก โอ้มือเลอะเลย
ดูเขาเดินนะมันเป็นแบบนั้นนะ
ประคองตัวเอง
มันแอน เอาไปไหนน่ะไปไหนน่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนลูกตากแดด
ตั้น จับนก เห็นนกนี่จะจับนก
เดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้ม
นั่น
ไปไหนลูกไปไหน
จะจับนก มานี่แล้ว มาหาแม่แม่แล้ว เอ้ย ตั้น อย่าไปหารถเขานะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมาทางนี้ลูกมาทางนี้พี่ไอเรียกน้องสิลูก รถไปหารถนั้น
โอ้ไม่อยากให้ยุ่ง มาแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้ มา
นี่อยู่กันเป็นครอบครัวมากเลยนะคะ
หาคุณย่า
<laughs> โอ้เดินได้ไกลมากเลยนิวตั้นเดินไปทั่วเลย
วางวางน้องวางน้อง
นะพี่น้องเขาไปกันเองอ่ะมา โอ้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  ประคองโอ้น้องเจ็บน้องเจ็บ
น้องดึงขึ้นละเอาดึงขึ้นละอ่ะดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นเร็ว โอ้ย เอาล้มอีกล้มอีก
<laughs> โอ้ โอ้ปัดกล้องแม่ก็นะตอนนี้นะคะ ปัดมา ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะเจิมรถนะคะพี่นัทก็จะไปทำบุญไป พี่นัทก็จะไปไหว้พระก่อนนะคะเดี๋ยวเดินตามพี่นัทก่อน พี่นัทไปได้ไกลมากแล้วไปแล้ว ขึ้นไปไหว้พระกันพี่นัทกับแม่ วันนี้แม่แต่งตัวสวยนะคะมาวัด แม่แต่งตัวสวยสบาย โอเคมาถึงแล้ว ก็ ไหว้กับแม่เดี๋ยวนะไหว้ที่หลัง ก็ณตอนนี้นะคะกำลังรอนะคะกำลังรอพระท่านอยู่นะคะกำลังเจิม อีกคันหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็ รอกันนะคะตอนนี้ก็พี่น้องเขาเล่นกันเนาะแล้วก็ป๊าป๊ามาเล่นด้วย นิวตันหิวนมนะคะแต่นมยังร้อนอยู่นะคะ เอ๊มาเลย งอแงแล้ว นั่น ได้เหยียบป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าก็เลอะ ดึงหมวกเขาขึ้นหน่อยฝั่งข้างหน้าค่ะป้า ตั้นเป็นไรลูกตั้นจ๋า เห็นไหมเนี่ยที่เป็นห้อยๆเนี่ย
ไปหา
ปลาเยอะเยอะ
ลงหาน้ำกินก่อน
สวยมากนะ เป็นสี
หาน้ำกินกันโน่นนายไปจอดทางโน้นไง
เนี่ย เมื่อกี้เขาจะเอาลูกหมาไปโอ้แม่มันร้องตามสงสาร
ดูซิอะไรอ่ะ
ต้ามองกล้องหน่อยลูก
สายห้อยอะไรก็ไม่รู้สายห้อย
เอาของพี่ไอายตีของพี่ไอายทิ้งทำไม
หมดแล้วเหรอ
ตีทิ้ง ตีไม่ได้กินนะตีทิ้งนะ
น่ารำคาญละ พอแล้วน้องอายเดี๋ยวไปกินใหม่
หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปกินใหม่
กินไปสองอันแล้ว